ไปครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดปัฐวิกรณ์อีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูฝั่งนี้ดีกว่าทุกคนมีอะไรบ้างนะ แดดร้อนร้อน ตอนนี้เวลา 10:38 น.นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ดีกว่าว่าเขาจะ ขายอะไรกันบ้าง ร้านก็ยังโล่งๆอยู่นะ ไม่มีอ่ะ นู่นเขากำลังลงอะไรไม่รู้ ครับ จะมีพวกแบบ โน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ย โน้ตบุ๊กมือสอง เมื่อกี้เห็นร้านเจ๊ปาอยู่นะเมื่อกี้สั่งเจ๊ปาไปแล้ว สองเครื่อง นี่มี i7 ด้วย อ๋อ 750M ไม่แต่แพดมัน ก็มี ASUS PC ก็มีป่ะ
เดี๋ยวปักอะไรมัน ใส่อะไร
แล้วมันดูอะแดปเตอร์ของเจ๊ปามันตัวใหญ่ๆหน่อยอะ เดี๋ยวดูให้เจ๊ปาด้วยดีกว่า
ก็เห็นนี่ไง
เดี๋ยวคนดู ลองถือนี้ให้หน่อยเดี๋ยวไปดูอะแดปเตอร์ตอนให้เจ๊ปาก่อนจะมี
โอ้มันงามแฮงโพด
ใช่ ได้มีเข็มนี่ HP นี่ ตัวนี้ 19 โวลต์ป่ะ แป๊บนึงนะ ไหนแล้วเนี่ย
ข้างล่าง
เดี๋ยว ขอดูแป๊บนึง อ๋อนี่ไง 19.5 โวลต์ 6.5 แอมป์
อันนั้น 7.7
น่าจะเอาได้อยู่นะ
เอาลองหาดูที่มันนี่ พอดีอ่ะ
นี่มีเข็มด้วยพอดีป่ะ
มันไม่ชัวร์
ใช้กับอะไรครับ
มันมีไอ้โน้ตบุ๊กของเอเลี่ยนอะ
เอเลี่ยน ไอตัวหนาๆ
ต้นหนาๆหน่อยยี่ห้อเอเลี่ยนอะเป็นตัว gaming อะมัน 19.5 โวลต์
มันต้องดูพอร์ตมันครับ
7.7
อันนี้มันพอร์ต HP Dell มี2ยี่ห้อ
ใช่แต่มันเป็นหัวเข็มเหมือนกันไงแต่ว่า
หัวเข็มแต่ไม่มีหัวเข็มเล็กซัมซุงหัวเข็มเล็ก HP ตัวใหม่
ก็ไม่ชัวร์
อ๋อ
แต่กลัวมันไม่พอดี
เท่าไหร่ตัวนี้พี่
อย่างเงี้ย ตัวนี้ Dell ใช่ไหม Dell หรือ
ใช่
HP
HP
HP ตัวใหญ่200ครับ
อ๋อ เดี๋ยวผม
ซื้อใหม่ก็น้องๆพันนะครับ
ใช่
ตัวเนี้ยโบสเนี่ย 3,000 เหลือ600 ตัวเนี้ย
เออ เอาสายโบ๊ทใช่ไหม เดี๋ยว
มันบ่มีดอกสายใหม่
มันไฟเข้าอยู่ไหมพี่ตัวนี้
ใช้ได้เลยครับของผมไม่มีวัดดวงครับ
นี่ไง
ราคาตามสภาพเนี่ย <laughs> ขาย200มันไม่มีใครซื้อหรอกครับผม
เออ
ของผมราคา test ได้เพราะว่ามีเครื่องเนี่ย HP มี
อ๋อให้ฟรีอยู่ใช่ไหม
Dell มี
เออ
ซัมซุงมี
มาเอาดูตัวนี้กัน
ตัวนั้นตัวที่ผมเก็บไว้นี่ก็คือตัวนี้มัน auto ผมใช้กับโทรศัพท์
อ๋อมัน PC ใช่ไหม
ตัวนี้โทรศัพท์ได้ แต่ถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก19 โวลต์มันก็ได้ตัวนี้
อ๋อ
เป็น auto ครับ
ออโต้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้19 โวลต์ถึง 3.25 แอมป์
ตัวนี้ผมใช้กับ อันนี้อยู่
ก็ต้องถามเจ๊ปาที่มัน ผมไม่ชัวร์ว่าพอร์ตมันจะเท่ากันหรือเปล่าไง
คุณต้องไป search ดู ยี่ห้อของ โน้ตบุ๊ก
เออ
ว่าใช้พอร์ตอะไร มันมีคนตอบให้ครับใน Google นะพิมพ์เข้าไปเลยว่า
เนาะ เดี๋ยวผมดูก่อน
ไอ้ gaming ตัวนั้นเนี่ย
ใช่
เอเลี่ยนเป็นรุ่นเหรอไม่ใช่ชื่อใช่
เอเลี่ยน พี่ก่อน สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูร้านเกมดีกว่าไหม มีโทรศัพท์อยู่3เครื่องเดี๋ยวขอดูก่อนได้ดูโทรศัพท์นะครับ จะบอกเมื่อกี้ก็ออกมาแล้วรอบแล้ว <laughs> ขออีกรอบหนึ่ง นะ
อืม
ก็ไปก็ได้นะ
โน้ตเก้า
เอาเลย มาทุกคนมาดูดีกว่าเครื่องแรก
เนาะ
ซัมซุง
A33
A23 ลำแรมเท่าไหร่วะ การดูแลจากการอุปกรณ์ ตัวนี้ แรม6อ๋อแรม6รอม128สภาพดีทุกคน
คัดสรร
3,200ว้าว
โอเคภาษา
กล้องเยอะนะ3ตัว ก็ถือว่าแรมเยอะ3,200
เมซอนแก้วหนึ่ง
สภาพดี สวยอ่ะเครื่องนี้ นี่อะไร
อันนี้โน้ตเก้า
โน้ต 9อ่ะ
แรมหก
อ๋อแรม6
แรม 128
รอม 128สเปคพอๆกับเครื่องนี้เลยนะแต่ว่ามันเป็นโน้ตไง ดูอย่างอื่นนะลื่นใช้งานลื่นไหลปะ
อืม มี
โอเคอยู่นะ มีปากกาอะไรครบดูข้างหลังมันเลยมีอะไรวะ
ไม่ใส่เคสอยู่
ใส่เคสอยู่อ๋อ โน้ต9
อืมไฟตรงนี้
ปากกา
อืม
ปากกาก็ยังสวยปากกาแท้
อ่ะไม่เข้าไปเข้าเลย
ใช่ไหม
อืม
A23 วันนี้อาจจะมา2เครื่องวันนี้2เครื่อง3เครื่อง เครื่องนี้เท่าไหร่
นะคะ Oppo
Oppo อ่ะ Oppo 2,000โน้ตเท่าไหร่อ่ะ
ไหนอันนี้โน้ต42
โน้ต 4,200อ๋ออันนี้ 3,200 A23 2,200 Oppo ตัวเนี้ย 2,000 Oppo ตัวนี้แรม
Oppo A5
A5 แรม
แรม3แรม 64
3 รแรม 64 เห็นไหม
หนูเท่าไหร่นี่ อืม
แล้วจอตัวนี้มันจะเป็นนี่นิดนึง เป็นดวงดวง ดวงดาวนิดนึง อ่ะเอาสามเครื่องมาเรียงกันเรียงเปิดเรียงกันกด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 ไป เชื่อว่า อ่ะให้เจ๊เก็บก่อน สามเครื่องวันนี้ เจ๊เก็บก่อนครับ เห็นมี GoPro 7ด้วย
หนูดูนาฬิกา
เอ้ย GoPro อะไรน่ะ
ดูนาฬิกา
GoPro 5ใช่ไหม น่าจะ5นะเห็นเทาๆเนี่ย ฮีโร่5นะทุกคนนะ700
เปรียวเปรียวเปรียว
มีพวกแบตติดข้างในต้องไปลองดูตรงนี้ครับ ไม่รู้ว่า ติดหรือเปล่า แต่ว่า มีแบตเตอรี่อยู่700ไม่รู้ว่าตัวงานมันไม่ติด100อะแดปเตอร์ iPhone โอ้ยตัวนี้มันน่าจะแท้แต่ตัวเนี้ยสีมันแบบซีดแล้ว อะไรมันคมชัดหมดอะ อะไรกัน ตัวข้างล่างเหรอ ต้องส่องดูข้างล่างนะครับ อันนั้นมัน เห็นมี Apple Watch อยู่2ตัวเห็นไหม ตัวนี้กับตัวนั้น2ตัว
ดูตา ผ่าน ไม่จะหมดแล้ว
Apple Watch 2 ตัว
ไอ้นี่ขายเหรอของหนูอะ
น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคน หมดเลย เดี๋ยวจะไปขายของก่อน หมดแล้วครับเจ๊ที่หน้าแวะมาหาใหม่นะครับสวัสดีครับ ถ้าทุกคนไปดูร้านพี่แก่นดีกว่านะครับ วันนี้ ไปไหนไม่รู้ <laughs> แต่ว่าผมมาดูตัว พอดีเห็นมีตัว P4 นะครับ แล้วก็ตัวกล้องแล้วก็ตัวโน้ตบุ๊กอีก2-3ตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็นตัว i7 เมื่อกี้ดูคร่าวๆน่าจะเป็นตัว Gen 4 นะครับ Gen 4 เดี๋ยวดูกันเพื่อความชัวร์ เป็นตัว gaming นะ ไม่รู้ขายเท่าไหร่ นี่ไง i7 Gen 4 จริงด้วย แรม 8 แล้วก็การ์ดจอจะเป็น GTX 650M นะครับตัวนี้ นะ แล้วก็มีโปรเจคเตอร์ของ Acer ก็มี โน้ตบุ๊กของ Dell ตัวโน้ตบุ๊กของ Acer ตัวนี้เป็นจอแตกรู้สึกจอจะแตกอันตรงหัวกล้องให้หน่อย อ่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อย
เอามือฝั่งนี้มา อ่ะเดี๋ยวดูตัว iPad ข้างในดีกว่าเมื่อกี้เห็น iPad แวบๆอยู่iPad ด้วย iPad ชิบ ว้าว
ไม่
เป็นตอนไหนอ่ะ Air iPad Air โอ้256แล้วนะ Air 5 Wi-Fi Cellular กล่องหรือเปล่าต้องดูข้างใน ไอ้ติดด้วยติดด้วย ติดฟิล์ม ว่าอยู่ในซองไว้เดี๋ยว
ระวังนะ
อ่านไง <laughs> ออกจากซองมาล่วงโบ๊ะบ้าหมดเลย นี่ นี่ สวยกริบ นี่ติดฟิล์มมาให้ดูนี่
อ่ะถือว่ามันไม่นอนนะมันเอียงได้เลย
ฮะ
มันเอียง
ได้
มันไม่ถนัด ก้มนั่ง
ตอนนี้ iPad Air 5 256 นะครับ Air 5 256 นะครับตอนนี้ cellular สภาพ สวยงาม กริบ ดูดิ เนี่ย Air 5 256ใหม่อยู่นะ ใหม่มากดูดิ โอ้ยเป็นไทซีก็ใหม่แหละตอนแรกก็
ประกันอาจจะเหลืออยู่ก็ได้นะ
ประกันน่าจะเหลืออยู่แหละ เผื่อน่าจะเหลือนะไอเค ดูก่อน
เออดู
ดูตรงไหนนะ
ทั่วไปเลยแหละ
General
เอาแบ็คก่อน ในไอ้ที่เป็นบัญชีป่ะ Sign in
อ๋อ
น่ะ Sign in อ่ะมีป่ะ
ไม่ได้ไม่เป็นไรหรอก แล้วประกันน่าจะเหลือแหละ
อ๋อ ไม่แน่หรอก
อ๋อ มันเพิ่งออกมานี่นะ
เพิ่งออกเหรอถ้าเพิ่งออกก็อาจจะเหลืออยู่
ใช่ครับเครื่องดีมากสวยมากเลยเนี่ย สภาพใหม่กริบ เอ๊ะ นี่มีสายด้วย
มีสายด้วยนะเมื่อกี้มันร่วงหรือเปล่ามันเห็นสายด้วยนะ
อันนี้ไง มีสายด้วย มีสายใส่กัน นี่โอ้สายยังไม่ได้แกะเลยดูดิ นะ ผมก็ว่าอยู่
ซื้อมาแล้วไปจำเลย เออ
บางคนมันจะเอาตังค์ไง บางคนจะรูดบัตรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็ซื้อมาปุ๊บก็เข้าเลย นี่ไง A5 iPad
เดินไปไหนแล้ว
ข้างไหนนั่นน่ะ แล้วก็มี Play 4ด้วยนะ Play 4มีแผ่นด้วย แต่เจนไหนไม่รู้มีสายครบอยู่นะสาย HDMI สาย เครื่อง สายชาร์จจอย ครบนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่เหมือนกัน Play 4 Play 4เป็นรุ่นแรกนะตอนนี้ เป็นรุ่นแรกมั้ย หรือเปล่า รุ่นแรกมันต้องเป็นนี่สิเอาไม่ใช่รุ่นแรกหรอกรุ่นไหนอะ บอร์ดเป็นตัว12รุ่นแรกใช่ A4 ตัวใหญ่อยู่นะ บลกักเลย อ่ะ ราคาจะถามอีกทีหนึ่งรอเจ้าของเข้ามากันนะครับ ยังไม่มาไปไหนไม่รู้ เนี่ยก็มีกล้องตัวกล้องโซนี่เห็นไหม โอ้ย เห็นไหม กล้องโซนี่ แล้วก็ฟูจินะครับ กล้อง เนี่ยนะ DSLR แล้วก็มีโปรเจคเตอร์ Acer นี่ตัวนึง Acer ตัวเท่าไหร่ Acer ต้องรอกันมาก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ น่าจะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวพี่กันมาทำราคาทีนะครับ พี่กันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ หาตัวไม่เจอนะตอนนี้เจอแล้วหายไปไหนไม่รู้เมื่อกี้มาเราเริ่มราคาดีกว่าตอนนี้เท่าไหร่พี่กันขาย
35ครับ
3,500นะครับตัวนี้แล้วกล้องตัวเนี้ย
2,500
25นะครับแล้วก็ตัวนู้นนะครับ
25เหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมอ๋อตัวนี้มีเลนด้วยเหรอเลนแรกต่างหากใช่ไหม
เลนขายแยก
อ๋อเลนขายแยก แล้วก็ฟูจิตัวนี้ครับ
โอ้สี่ตัวนี้ 2,000นะ
2,000นิคอนนะ
มีท่อนไม่มีชาร์จ
ไม่มีชาร์จอ๋อเท่าไหร่อะครับ
2,000
2,000เหมือนกัน แล้วก็ iPad เมื่อกี้แอบถามราคาแล้ว ขายไป 17,000นะครับ โคตรถูกเลย อยากจะร้องไห้ <laughs> แล้วก็โน้ตบุ๊กตัว ASUS Gaming ตัวนี้
แบตเสื่อม
ปล่อยที่แบตเสื่อมนะครับปล่อยที่ 4,500 เนาะ 4,500
5,500
แล้ว 5,500 โอ้เกือบผิดนะ
แกมิ่ง
ลดราคา <laughs> Gaming ครับ แล้วก็มีตัว Dell
คอย50
Core i5 Gen 7 นะครับตัวนี้ เดี๋ยวดูก่อน Gen 7ยังไง เราดูกันนะครับ i5 Gen 7อ่ะเดินดีกว่า นี่ผมก็ไม่ได้ดูนะเดี๋ยวตัวนี้ i5 Gen 7 เป็น 7500U นะครับตัวนี้ อ๋อแรม8นะครับ เท่าไหร่ตัวนี้ครับ ฮะ 5,500 เท่ากันเนาะเท่ากับตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็น Gen 4 แต่ว่าเป็นตัว HQ นี่เป็นตัวแรงนะครับสำหรับ gaming สายเกม i5 Gen 4 นะ ประมาณนี้ของพี่แก่นวันนี้ เมื่อกี้ผมเอาโน้ตบุ๊กตัวนั้นไป จอมันแตกนะครับพี่แก่นขายให้ถูกๆเราไปเปลี่ยนจอนะครับ
ถ้าเปลี่ยนจอขาดทุน
ผมมากำไรพี่แก่นขาดทุน <laughs> โอเคได้
ผมขี้เกียจบิ้ว ไม่อยากบิ้วของขาย
น่าจะประมาณนี้นะครับผมโอเคพี่แก่นขอบคุณครับผมสวัสดีครับ เมื่อกี้ผมถ่ายบ้างแล้วล่ะเจ๊สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
แวะมาอยู่ร้านข้างๆร้านพี่แก่นเลยเดินจากนู่นมาเข้านี่แทน <laughs> วันนี้มี iPhone เนาะนี้นะ
ค่ะ วันนี้มีแต่
iPhone อะไรนู่นตอนนี้เป็น iPhone 7 Plus นะครับ ลดราคาพิเศษ
ปุ่ม
3,200
อ่ะมีตำหนิค่ะอันนี้ปุ่มโฮมกดไม่ได้
อ๋อ
ต้องใช้ปุ่มลอย
ใช้ตัวนี้แทน Assistive Touch แทน นะ แล้วก็นี่โมโตเอาโมโตวัน เอาเครื่องศูนย์ไทย128อ๋อ ได้อยู่นะใส่ทุกซิม แล้วก็นี่เป็น iPhone 6 นะครับ
6S
6s นี่ด้วย
อันนี้ปุ่มโฮม
เอาไอ้7เอา iPhone 7ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อปุ่มโฮม
ปุ่มโฮมเหมือนกันค่ะ
สแกนนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะเจ๊
ใช่ค่ะ
อ๋อ ผมจะถ่ายทีเดียวเลย
อันนี้ได้ปกติ
อันนี้ปกติเนาะอันนี้ปกตินะครับ iPhone อันนี้แท็บเล็ต มีน้อยนะ
ค่ะ
<laughs> ตัวนี้ขายดิบขายดี อันนั้นคือแม่ค้าไหมนะใช่ไหม
อันนี้เครื่องแม่ค้า
สีดำนั่นแหละสีแม่ค้า
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือไปเปลี่ยนแบตมาแล้วรอ test อยู่
อ๋อ
รอ test จอไอ้รอ
ครับ
test แบต
test แบตใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ก็เลยยังไม่วาง
อ๋อเอา test แบตเตอรี่อยู่
S20
S20 นะครับ อ๋อ S20
ยังแต่ก็ test อยู่
เออ
เปลี่ยนแบตรอ test แบตก่อน
อ๋อ เท่าไหร่ไม่รู้น่ะ
ได้อยู่นะ
ตัวจอสวยอยู่นะ
8,500
อ๋อ 8,500 กี่จิก228
128 แรม 12
อ๋อ 128 อ๋อ
ขายเครื่องแม่ค้าได้
โอเคเดี๋ยวที่หน้าผมมาหาใหม่แล้วกัน
ได้จ้า
นี่สวัสดีครับ